Hi guys, welcome back to my channel. Welcome back to another wonderful video. How are you all doing? I hope you guys are doing great. So guys, on today's video we are going to be reacting on the C E O World Magazine, their ranks for the world cultural countries. The, the, the first, you know, let me see, Thailand was ranked the um the fifth in world cultural countries. So guys, we are going to be, uh, be reacting on it. You know, Thailand is a very vast country with different cultures, with different um, heritage, with different people, with their different, you know, um, behaviors and all that. So guys, on today's video, we are going to be reacting on the on the video, and um we're not going to be playing all here. So I'm going to be dropping the link in the description box. So I will urge you guys to go to the um to the link to the link to the to the link of the original video to check it out.
กัมพูชาควรอยู่ในอันดับที่หนึ่งเพราะเราเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ผู้คนในประเทศไทยคงไม่ได้ไปโรงเรียนกันสินะ เพราะว่าความเคารพนับถือมันต่ำจริงๆ ประเทศไทยพวกเขาก็แค่ก๊อปวัฒนธรรมจากกัมพูชา พร้อมกับแปะรูปมาให้ดูด้วยนะ
Wow, world best country for cultural heritage.
เรียกได้ว่างานเข้าประเทศไทย
Wow,
อีกแล้วเนื่องจากว่าประเทศไทยติดอันดับ
let's check it out.
ห้า ประเทศที่มีอิทธิพลด้านวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการจัด อันดับโดยซี
C E O World Magazine.
อี โอ World Magazine ได้เผยประเทศที่มีอิทธิพลด้านวัฒนธรรมและมรดกที่ดีที่สุดของโลกจาก
Mm.
หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศ โดยพิจารณาจาก หนึ่ง สถาปัตยกรรม สอง มรดกด้านศิลปะ สาม แฟชั่น สี่ อาหาร ห้า ดนตรี หกวรรณกรรม
Thailand.
เจ็ด ประวัติศาสตร์ แปด สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เก้า การเข้าถึงทางวัฒนธรรม ซึ่ง สิบ อันดับแรกที่มีอิทธิพลด้านวัฒนธรรมที่ดีที่สุดอันดับโลก นั่นก็คือ หนึ่ง อิตาลี สอง กรีซ สาม สเปน
Fashion,
สี่ อินเดีย
food,
ห้า ไทย หก โปรตุเกส เจ็ด ญี่ปุ่น
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ。
Festival.
แปด สหราชอาณาจักร
Italy,
เก้า จีน สิบ เยอรมนี
Spain,
โดยในสิบอันดับแรกของโลกมีประเทศเอเชียแค่สี่ประเทศเท่านั้น
India,
และมีประเทศหนึ่งเดียวของอาเซียนนั่นก็คือประเทศไทยนี่แหละ แล้วที่เหลือของประเทศอาเซียนจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ไปกันต่อ อันดับที่ สามสิบเก้า สิงคโปร์
Egypt,
อันดับที่ สี่สิบหก อินโดนีเซีย อันดับที่ ห้าสิบสอง เวียดนาม อันดับที่ หกสิบสี่ ฟิลิปปินส์ อันดับที่ แปดสิบสาม มาเลเซีย อันดับที่ เก้าสิบห้า กัมพูชา
Germany.
อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลาวส์ อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมียนมา สำหรับประเทศไทยคว้าอันดับที่ ห้า ของโลกได้ ที่ชาวต่างชาติเมื่อนึกถึงคิดถึงวัฒนธรรมอันดีงาม เราลองมาดูความคิดเห็นทั้งชาวไทยชาวอาเซียน และประเทศรอบๆเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร กับการจัดอันดับประเทศอิทธิพลทางวัฒนธรรมของโลกใบนี้ ซึ่งไทยคือโนหนึ่งของอาเซียนโดยความคิดเห็นแรกมาจากฟิลิปปินส์เขาได้บอกไว้ว่า มันน่าเศร้ามากสำหรับฟิลิปปินส์แต่นั่นก็คือความจริง แหม่แบบนี้สินะที่เรียกว่าคนจริงเขาก็จะยอมรับอะไรประมาณนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า กัมพูชาอันดับหนึ่งสิ
Wow, different culture.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า พวกเขาไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์เป็นพวกสุนัขเพราะพวกเขา
Italy is ranked first, mm.
มักจะดูถูกประเทศอื่นอยู่เสมอ
Followed by Spain. Wow.
แหม่เพื่อนๆ คิดว่าคอมเมนต์แนวนี้น่าจะมาจากประเทศไหนกันดี
Now because I live in Italy.
ความคิดจากพี่ชาวไทยได้บอกไว้ว่า ปราสาทหินก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าฉันหยุดหัวเราะไม่ได้เมื่อเห็นสิงคโปร์อยู่ในรายการนี้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า
The ape of monkey.
เหตุใดสิงคโปร์จึงถูกจัดอันดับในอันดับที่ สามสิบเก้า ซึ่งมันสูงกว่าอินโดนีเซียและเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามได้บอกไว้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนณที่นี้
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนั้นก็ถามแต่เธอ
ความคิดเห็นจากพี่สาวชาวไทยได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนไทย แต่ประเทศทั้งหมดนี้ก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันปลอประเทศที่ส่งผลอิทธิพลมากที่สุดต่อวัฒนธรรมไทยนั่นก็คือ ก็น่าจะเป็น K-ป๊อป เรื่องอาหารคืออาหารญี่ปุ่น และเรื่องซีรีส์ก็ต้องซีรีส์อินเดีย ฮ่าฮ่าฮ่า
Wow.
จากนั้นก็ได้มีหนุ่ม
Wow, wow. So guys, I hope you enjoyed today's video. Thank you guys for watching, and until I see you on my next video. Bye.